คุณผู้ชมคะตามกันต่อสำหรับคดีนี้ตั้งแต่เที่ยงแล้วนะคะที่มีพระสองรูปที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดตรังนี่แหละค่ะทะเลาะกันถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งมรณภาพค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่าหลายคนบอกว่าทั้งๆที่คลองผ้าเหลืองอยู่
ครับ อืม
ยังมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซึ่งมีการเข้าใจผิดกล่าวหากันว่าพระอีกรูปเนี่ยกินแรงเวลาสวดมนต์เนี่ยเสียงเบากว่า
อืม อ๋อเหมือนไปกิจนิมนต์ไปตามงานศพพระก็สวดใช่ไหมเหมือนกับว่ากินแรงเพื่อนอย่างนี้เหรอ
อ่า เออสวดเบาๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นมูลเหตุซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆแล้วเขามีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเรามีภาพจากวงจรปิดอีกมุมหนึ่งให้เห็นแบบชัดเจนเลยค่ะ
สวดเบา โอ้เนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเลยแล้วที่หัวเหมือนกับว่าใส่ไฟไฟส่องกบด้วยนะมีไฟฉายส่องด้วย
ใช่ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญเลยนะเพราะว่าเป็นภาพวงจรปิดหน้ากุฏิพระภายในวัดแห่งหนึ่งที่ตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะก็บันทึกภาพจังหวะที่พระมหาสุชาติอายุ
อืม
สี่สิบสี่ ปีก็เดินอยู่ในวัดบนศีรษะเนี่ยคาดไฟฉายส่องสว่างเหมือนที่คุณกายบอกถอดรองเท้าที่หน้ากุฏิค่ะในมือก็ถือมีดพระมือขวาก็ถือกระบองค่ะจากนั้นเปิดประตูเข้าไปในกุฏิแล้วเหตุการณ์ก็ชุลมุนขึ้นก่อนที่อีกรูปที่อยู่ในกุฏิเดินนุ่งสบงออกมาจากห้องโอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมคะกุมแผลอยู่ค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มห้าสิบแปดนาทีเมื่อคืนนี้เองค่ะ
อ๋อ ครับแล้วดูจากภาพเนี่ยคือตอนแรกพระมหา นี่เขาจะเป็นอีกรูปหนึ่งไหม คือพระนี่คืออยู่ที่กุฏิตัวเองส่วนพระที่มาหาเรื่องนี่ชื่อพระมหาที่ว่าถือมีดพระมาด้วยหรือเปล่า ที่มีมีมีไฟส่องอ่ะคาดหัว
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็เอามีดพระจะไปทำร้ายพระคมกฤษ
อืม
ทีนี้พระคมกฤษที่อยู่ในกุฏิของตัวเองอยู่แท้ๆเนี่ยพอพระมหามาหาเรื่องอ่ะพระคมกฤษก็เลยไปคว้ามีดจ้วงแทงสวนไปไปในพระมหามรณภาพเลยอ่ะ
ค่ะ สู้อะสู้กลับคุณผู้ชมคะ
สู้ เนี่ยครับ
ทีนี้ไปตรวจสอบในกุฏินะไปเจอร่างของพระมหาสุชาติเนี่ยนอนมรณภาพคาอยู่ที่พื้นเนี่ยก็เหมือนที่เห็นในภาพสภาพคุณผู้ชมคะก็มีไฟฉายติดอยู่ที่ศีรษะเลยแหละ
อ่า อ่าพระที่ก่อเหตุที่มาหาเรื่องอ่ะอ่า
เออแล้วก็ ถูกต้องคุณผู้ชมคะและตามลำตัวเนี่ยก็มีบาดแผลถูกแทงไปห้าแผล
เออเออ ครับ
และที่นั่งหน้ากุฏิก็ไปเจอมีดสั้นหนึ่งเล่มวางอยู่ด้วยค่ะโดยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่าจริงๆแล้วพระทั้งสองรูปเนี่ยขัดแย้งกันมาประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้วนะบางครั้งเนี่ยไปรับกิจนิมนต์ไปสวดคู่กันสวดแล้วน้ำหนักเสียงการสวดเนี่ยแต่ละคนหนักเบาไม่เท่ากัน
เออเออ
ก็เลยแบบว่ากล่าวหากันว่าโอ้อีกฝ่ายนึงอ่ะกินแรงสวดเสียงเบาเออซึ่งพระที่มรณภาพเนี่ยจริงๆแล้วเห็นบอกว่าเป็นคนที่โมโหร้ายนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นนี่แหละค่ะส่วนเรื่องของการดำเนินคดีตำรวจบอกว่าเดี๋ยวอายัดตัวพระคมกฤษแล้วแล้วก็หากออกจากโรงพยาบาลก็จะนำตัวไปสึกจากนั้นก็ดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นค่ะ
ก็อยู่ในชุดเดียวกันพูดง่ายว่าเวลาจะไปไหนแล้วก็ต้องไปด้วยกันอะไรเงี้ย ก็จะมีเป็นชุดเป็นชุดเวลาไป ไปกิจนิมนต์อะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ
ไปด้วยกันแล้วมันคงจะมาขัดใจกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆมันไม่ชอบกันในเรื่อง เวลาไปสวดก็ เสียง เบาบ้างเสียงดังบ้างมันเรื่องนิดหน่อยมันเรื่องไม่เยอะ
อ๋อ คือ คือไม่ชอบพอกันอยู่แล้ว แล้วก็ไปขยายเรื่อย
ใช่
ๆเรื่อยๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นเออ
มันเยอะมันเยอะขึ้นมันเยอะขึ้น
เนี่ยถึงกับมรณภาพเลยส่วนที่จังหวัดอุดรธานีก็มีเรื่องของพระเหมือนกันคุณผู้ชมมีพระรูปหนึ่งเนี่ยมีความทุกข์ครับขึ้นไปโรงพักเลยที่สภ.เมืองอุดรธานีไปแจ้งความบอกว่าย่ามของอาตมาเนี่ยฝากไว้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำเรือนจำกลางอุดรธานีปรากฏว่าย่ามที่อาตมาฝากไว้กับรปภ.มันหายไปก็อยากให้ตำรวจช่วยตามหน่อยเพราะในย่ามเนี่ยมีพระเครื่องมียารักษาโรคสบู่ยาสีฟันตำรวจสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทางพระที่มาแจ้งความเนี่ยชื่อพระคำศรีอายุหกสิบแปดปีครับคือก่อนหน้านี้นะไปที่ป้อมยามเรือนจำกลางอุดรธานีแล้วก็บอกว่าฝากย่ามไว้กับรปภ.ทีนี้พอฝากเสร็จปุ๊บพอทวงถามหาย่ามปรากฏว่าอ้างว่าไปโต้เถียงกับรปภ.จนเกือบจะเกิดเหตุการณ์วุ่นวายแล้วตอนนั้นตำรวจเองก็พยายามห้ามปรามทั้งสองฝ่ายนะครับทีนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งของพระคำศรีแต่ด้านรปภ.เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ถูกกล่าวหาว่าเหมือนไปขโมยย่ามของพระไปอ่ะ
อืม
ก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันครับ
ค่ะ เออเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาย่ามไปนะ จริง ๆ แล้วพระจะเอามาฝาก ก็บอกไปแล้วว่าไม่รับฝาก
เออเออ
เออสุดท้ายก็ยังวางอยู่ แล้วตอนนี้ก็หายไปไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปไหนนะคะ
อืม
ที่ทางตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีเนี่ยอาสานำพระคำศรีไปรับยารักษาโรคที่โรงพยาบาล ก่อนที่จะไปส่งที่สถานีขนส่งผู้โดยสารให้กลับวัดไป แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าพระรูปนี้เนี่ยจำวัดอยู่ที่ไหนกันแน่ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ